มื่อมันพังแล้วมันก็เหมือนทำเดโลกธาตุไหวไปหมดแล้วที่เมื่อเปิดใจออกแล้วมันก็เห็นจะให้ว่าไงตายของกันยังไม่รู้ศพตัวเองตายทับตัวเองปุเพนิวาสานิยานจ้านี่มันเห็นหมดตายแบบเดียวกันเลยนับไม่ได้คนคนหนึ่งจะรับศพไม่ได้เฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แหละเหรออย่างนี้แหละเหรอเข้าไปเดียวกันแล้วกับมหาวิมหานิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย นี่ก็ได้พูดให้พี่น้องฟัง เราปฏิบัติมา เวลามันมืดก็มืดอย่างนั้นน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาก็ได้พูดให้ฟังจนถึงวาระที่น้ำตาร่วงที่กิเลสพังลงไปจากใจก็ได้พูดให้ฟังแล้วน้ำตามีร่วงมีสองประเภทประเภทแรกน้ำตาร่วงนี่แต่น้ำตาที่ขาดทุนศูนย์ดอก น้ำตาไม่มีความดีความดีน้ำตาเป็นฟืนไฟเผาไหม้ให้เจ้าเกิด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 ความเดือดร้อนเสียอกเสียใจว่าสู้กิเลสไม่ได้หงายหมาลงไปล้มเข้าใจไหมน้ำตานี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรน้ำตาที่เป็นโทษเพราะความแพ้กิเลสนี่น้ำตาครั้งแรกพอน้ำตาครั้งสุดท้ายนี่นะ มันฟาดกิเลสพังน้อยมีอะไรเหลือนี่จ้าขึ้นมาเลยนี่ ตัวนี้สะเทือนหมดฟังที่ท่านทั้งหลายได้พูดให้ฟังกี่ครั้งแล้วมาหลอกเหลือ ร่างกายนี่มันหมุนของมันเองนี่ผึ่งอยู่มันมันเหมือนกับโลกธาตุนี่หวั่นไปหมดเลยนะเนี่ยกิเลสพังออกจากใจเท่านั้นรุนแรงไหมกิเลสอำนาจของกิเลส สามแดนโลกธาตุมันครอบไปหมดเมื่อมันพังแล้วมันก็เหมือนสามแดนโลกธาตุไหวไปหมดแล้วที่ที่นี่มีแต่ธรรมล้วนจ้าขึ้นมาเท่านั้นไปยังไงที่นี่นี่น้ำตา ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี่ก็ไม่ลืมจนกระทั่งวันตายเหมือนกัน น้ำตาประเภทที่กิเลสพังด้วย ได้ชัยชนะน้ำตาร่วงออกมานี่เป็นน้ำตาที่ได้ชัยชนะเข้าใจเหรอนี่มีน้ำตาสำหรับเราเองมีสองครั้งครั้งหนึ่งไปนั่งน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้หงายหมาลงไปนี่นั่นน้ำตาที่เป็นโทษเป็นกรรมของตัวเองเพราะความแพ้กิเลสไม่เป็นท่า น้ำตาครั้งที่สองนี่ฟาดที่กิเลสพังลงไปไม่มีอะไรเหลือเลยมันจ้าขึ้นมาสิ่งไม่เคยรู้เมื่อเปิดใจออกแล้วมันก็เห็นจะให้ว่าไงเราเห็นด้วยเราไม่สงสัยเราด้วยนี่นะ เมื่อเราเห็นเราไม่สงสัยด้วยพระพุทธเลงถึงพระพุทธเจ้าท่านเห็นไม่แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เราเพิ่งมาเห็นเดี๋ยวนี้จะว่าอวดดีอวดดีได้หมอบราบกราบเห็นไหมล่ะนี่ละธรรมพระเจ้าธรรมที่หมอบราบกราบบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายกราบอย่างราบเหมือนกันหมดไม่ต้องเห็นองค์ศาสดาก็ตามธรรมธรรมชาติที่ประจักษ์อยู่หัวใจของท่านล่ะท่านแสดงไว้ว่านัตถิเสยโยปาปิโยบรรดาท่านผู้มีความบริสุทธิ์แล้วไม่มีใครยิ่งหย่อนต่างกันเสมอกันหมดนี่ธรรมชาตินี่แหละธรรมแท้คือนี้พุทธะแท้คือนี้ธรรมะแท้คือนี้สังฆะแท้คืออันนี้เป็นอันเดียวกันเลยไม่ได้แยกเท่านั้นเท่านี้นะถึงแล้วแล้วก็ไม่ถามใครอีกด้วยนะจ้าขึ้นมานั้นเนี่ยถามหาอะไรนี่ เนี่ยธรรมพระเจ้า แม่นยำมาจากไหนถึงไหนแล้วจะแม่นยำตลอดไปถ้าใครยังอุตส่าห์พยายามบึกบืนเอาทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์เพื่อฟัดกับกิเลสถ้ามันหงายลงไปนี่ทุกข์เป็นอะไรไปทุกข์เพื่อความสุขเพราะบรมสุขนี่นะไอ้ทุกข์เพื่อความล่มจมเพราะความไม่เป็นท่าของตัวเองอย่าพากันฝืนแบบนั้นหมอบตามกิเลสเป็นทุกข์ด้วยไปนะ มันตายจมทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้พากันอุตส่าห์พยายามนะ เกิดมากี่กับกี่กันตายกองกันยังไม่รู้ศพตัวเองตายทับตัวเอง เวลาพระพุทธเจ้าหรือตรัสรู้ขึ้นมาผานี่ปุเพนิวาสานิญาณจ้านี่มันเห็นหมดจะว่าไงตายกองกันมาเท่าไหร่เจ้าของตายกองทับถมเจ้าของมาเท่าไหร่สัตว์โลกแต่ละตัวละตัวตายกองกันอยู่แบบเดียวกันหมดไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันนี่แหละจุตูปาตญาณ ทีแรกอาก็ปุเพนิวาสานุญาณระลึกชาติย้อนหลังของพระองค์ได้มากลับใจการใดดูมาหมดตายกองกันกองกองศพเจ้าของนั่นแหละ เป็นภพต่างๆชาติต่างๆตายกองกันมาเรื่อยผสมผสมไปด้วยความทุกข์ความทรมานอันนี้ออกจากนี้ไปยังไงสัตว์ก็มีเหมือนกันกับเรานี่หรือไม่มีเนี่ยพิจารณาจุตูปาตญาณบรรลุมัชฌิมยามว่าไงก็ดูบอกดูสัตว์ทั้งหลายที่เกิดตายเกิดตายกองกันอยู่นี่เหมือนกันกับเราไม่มีอะไรผิดกันเลยนั่น นี่แหละอันดับที่สอง พอเห็นสัตว์ทั้งหลายกับเราเนี่ยตายแบบเดียวกันเลยนับไม่ได้คนคนหนึ่งจะรับศพไม่ได้แบกกองทุกข์มาตั้งเท่าไหร่นับไม่ได้ทีนี้เป็นเพราะอะไรเป็นสาเหตุ จึงต้องมาตายกองกันอยู่ทั้งเขาทั้งเราพิจารณาพิจารณาหาสาเหตุนั่นแหละเรียกท่านเรียกปัจจัยการอริยสัจแหละที่นี่เข้าปัจจัยการอวิชชาปัจจยาสังขาราพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไปนั่นคือมีเมื่อมีอวิชชาก็มีสังขารมีวิญญาณมันรอบตัวของมันอยู่นั่นนะ พิจารณาเข้าไปถอนรากแก้วมันคืออวิชชา พรวดขึ้นมาแล้วก็ พวกนั้นก็ดับไปหมดสังขารดับวิญญาณดับนามรูปดับดับไปหมดตัวใหญ่นี้ดับแล้วไม่มีเหลือสว่างจ้าขึ้นมา นั่นแหละท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้พิจารณาปัจจัยการตัวที่เป็นสาเหตุให้เกิดตายกองกันอยู่นี้คืออันนี้ เมื่อพิจารณาอันนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วหมด ทีนี้ไม่มีอะไรที่จะมาเกิดอีกแล้วความตายอีกแล้วก็ไม่มีความเกิดอีกแล้วก็มีธรรมชาตินี้ไม่ใช่ธรรมชาติที่ตายธรรมชาติคือจิตดวงนี้เองลงนรกหมกไหมที่ไหนก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่เคยชิบหายคือจิตดวงนี้บนนี้ได้สลัดปัดออกหมดแล้วขึ้นชื่อว่าสมมุติมีกิเลสเป็นสำคัญ เป็นต้นเข้าแห่งสมมุติคือกิเลสพอกิเลสดับลงไปแล้วไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละเป็นธรรมชาติล้วนๆท่านไม่ถามใคร นี่แหละตรัสรู้ธรรมเวลามันพิจารณาเข้าไปเมื่อมันถึงขั้นนี้แล้วก็อย่างที่พูดเนาะเหมือนหนึ่งฟ้าดินถล่มเขาก็อยู่ของเขานั่นแหละไอ้ฟ้าดินนะแต่มันเป็นอยู่ในตัวของเรานี่กายหมุนติ้วอะไรเจ้าเออนั่นเป็นยังไง ระหว่างจิตกับ กิเลส กิเลสกับกับใจที่ขาดสะบั้นออกจากกันหมุนขาดจากกันนี้มันหมุนติ้วเลย นั่นแหละที่นี่ว่าที่น้ำตาร่วง มันเป็นเองนะน้ำตานี่พังลงมาโอ้ขึ้นอุทานนะไม่ใช่ธรรมดานะขึ้นเองนะขึ้นอุทานนะไม่ใช่ธรรมดาอืมก็เราไม่เคยรู้ก็เห็นสิ่งที่ที่เป็นอยู่ประจักษ์ในหัวใจเวลานี้มันครอบโลกธาตุมันเห็นไปหมดนี่ว่าไงเขาไปอย่างนี้แถวเดี๋ยวเท่านี้เนาะ ขึ้นแล้วก็อกขึ้นว่าอัศจรรย์นี้แล้วก็เฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ตรัสรู้อย่างไรตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างที่เราเป็นนี่นะเออแล้วทำแท้เป็นอย่างนี้เหรอทำนี่มันจ้าอยู่หมดนี่อย่างนี้หรือทำแท้พระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้หรือรวมมาเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นธรรมแท่งเดียว ธรรมธาตุแล้วพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้เหรอจากนั้นก็ ประมวลละทีนี้เฮ้อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่เราเคยคิดไว้เมื่อไหร่ ใช่แล้วมันจะขึ้นเวลานั้นมาเป็นอันเดียวกันแล้วจากที่เคยเรียนไปท้องหลายทราบว่าน้ำไหลมาจากที่ไหนลงมหาสมุทรเป็นอันเดียวกันเท่านั้นนั่นอันนี้ก็เหมือนกันท่านผู้บำเพ็ญศีลธรรมด้วยบารมีของตนมาจาก วงศกุลใดชาติใดวันหน้าใดก็ตาม สร้างมาสมาเมื่อแก่กล้าสามารถก้าวสู่ความหลุดพ้นก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นใกล้เข้าไปทุกทีที่พอถึงความหลุดพ้นถึงเท่านั้นล่ะนี่ถึงน้ำมหาสมุทรแล้ว ผู้นี้พ้นทุกข์แล้วเข้าเป็นอันเดียวกันแล้วกับมหาสมุทรเข้าเป็นอันเดียวกันแล้วกับมหาวิมหานิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายเข้าใจไหมล่ะนี่ท่านเป็นอย่างนั้นเราไม่ถามใครนี่นะก็พูดจริงๆจะว่าอวดหรือไม่อวดสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่เคยคิดพุทโธธัมโมสังโฆคิดมาตั้งแต่วันอ้อนวันออกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆกราบกราบพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งกับตั้งกันก็ว่าได้นี่นะ แต่เวลาวันนั้นมันเป็นยังไงมันถึงมาพลิกออกมาแล้วไม่สงสัยซะด้วยนะ ที่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่เราเคยคิดเมื่อไหร่มันเป็นแล้วนั่น นั่นถึงพูดออกตามความเป็นแล้วนั่นแล้วมาไม่สงสัยซะด้วย นี่ละธรรมแท้ท่านเรียกธรรมธาตุเรียกที่ว่าธรรมธาตุถ้าครอบโลกธาตุคือธรรมธาตุนี่แหละ แล้วธรรมสูญหายไปไหน มันก็เหมือนกิเลสมันไม่เคยสูญหายมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่ใครเอื้อมไปตามมันหรือให้มันฉุดลากแล้วก็ตายไปเลยจมไปเลย ลบบาปบุญนรกสวรรค์นั่นแหละแต่กองทุกข์ที่จะเผาหัวตัวเองมันไม่ยอมลบสิกิเลสมันไม่บอกให้ลบนะลบกองทุกข์อันนี้เสียด้วยการสร้างคุณงามความดีอย่าทำบาปมันไม่ได้บอกอย่างนี้นะกลัวสัตว์โลกจะไปทำบาปเข้าใจไหมพากันจำเอานะแล้ววันนี้ก็เต็มเหนียวแล้วสอนเอาละพอ